เมืองคามาคุระเป็นอดีตเมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่นที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีมายาวนานโดยเฉพาะด้านศาสนา วัดหลายแห่งในเมืองนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวแต่วัดที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือวัดโคโตกุอินที่นักท่องเที่ยวมักจะนิยมมาสักการะขอพรจากพระพุทธรูปไดบุตสึหรือที่คนไทยเรียกว่าหลวงพ่อโตแห่งเมืองคามาคุระ
พระไดบุตสึหรือหลวงพ่อโตองค์นี้นะคะมีอายุกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองคามาคุระ ซึ่งมักจะนิยมมากราบไหว้ในช่วงปีใหม่ หรือช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆค่ะ
พระพุทธรูปปางนั่งสมาธิที่ตั้งประดิษฐานอยู่กลางแจ้งนี้โดดเด่นด้วยความสูงถึง สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัน ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่อันดับที่สองของญี่ปุ่น โดยสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ด้วยการนำแผ่นสำริด แปด ชิ้นมาเชื่อมต่อกัน ความสวยงามขององค์พระสีเขียวหยกเกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างสำริดกับสภาพอากาศที่ผ่านทั้งฝนและหิมะมานานหลายร้อยปี ตัดกับสีของท้องฟ้า โดยมีทิวเขาโอบล้อมด้านหลัง เสมือนเป็นภาพวาดขนาดใหญ่ ยิ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก ความเป็นมาของพระพุทธรูปองค์นี้ก็น่าอัศจรรย์ไม่แพ้กัน เล่ากันว่าสร้างขึ้นจากพลังความศรัทธาของชาวบ้าน โดยแต่เดิมนั้นประดิษฐานอยู่ในวิหาร ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติหลายต่อหลายครั้งทั้งพายุไต้ฝุ่น แผ่นดินไหว หรือแม้กระทั่งสึนามิครั้งใหญ่ที่พัดถล่มเมือง กวาดเอาวิหารและบ้านเรือนของประชาชนลงทะเล แต่ตัวขององค์พระกลับยังคงประดิษฐานอยู่ที่เดิม โดยไม่ได้ชำรุดเสียหายแต่อย่างใด ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้พระพุทธรูปไดบุตสึแห่งเมืองคามาคุระ กลายเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวญี่ปุ่นมานับตั้งแต่นั้น และรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะต้องหาโอกาสเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อสักการะขอพรจากพระคู่บ้านคู่เมืองคามาคุระเช่นกัน ดารินหอวัฒนกุล สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน